อันนั้นตรงขึ้นทางนั้นเลยตรงนั้นดินแก้งเอาเบือน
เลยวันที่เป็น
น้ำจมปลักยังไง
ไม่รับก็ไม่ได้
อย่าแล้วก็
ยืนไม่ได้
มาลุกมาขึ้นมา
เร็วหน้าต่อ เร็วเร็ว
มา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รับวันเร็ว
ขึ้นมา
ผู้ใหญ่มาลูก
ผู้ใหญ่มาแล้วดิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลากไปจ้ะ
ไปหาที่บ้านแล้วมายิงผมไม่รู้ก้าวคนเดียว
ดอกร่ามนะ
ไม่ได้ไปเดือดโก้งเลยเดียว
ดอกร่าม เต้นก่อน แกก็เนี่ยดื้อถึงแกก็ว่าง
แต่ก็ว่างแต่ก็ว่าง
เราเลยไม่ลงใต้ตรงนี้เราก็
ไอ้ยัยตายเลยเอา
ที่อะไรช่วยหัว
ลงเริ่มเอามา ลงเริ่มหลังมา
เอาหนึ่งดอก
ลงเริ่มหลังมา ลงเริ่มหลังเลย
มัดแดง
ลงเริ่ม ลงเริ่ม
เล็กตาเล็กตามันยืนได้แล้ว
เลขไปเลยเลขความที่อยู่ล่างเยอะ
ต้นปลดเส้นกอขอนต้น
ประนู ไปเจ้าประนูไหวไม่โยไหวไม่โย ไหวไม่โยคนเดียวว่าไปที่
ลอยลอย
ลอย